ทำไมไม่เคยบอกน้องๆเลยว่าอาจารย์เกือบจะเป็นอัมพาตอ่ะ
แล้วเราจะต้องมานั่งเล่าให้คนฟังแย่ๆเหรอว่าฉันใกล้
เอ้า
เกิด
ก็
ตาย
อะไรขึ้นคะ
ไม่รู้คือ
ใช่ไหม
อาจารย์เล่าให้ฟัง
คือคน
ตอนนี้ก็
หน่อย
สำคัญของครอบครัว
พูดซะจนคนเขาแบบตกอกตกใจ
เวอร์ไปเหรอฮะ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์อยากจะบอกนิดนึงว่าตัวเองอ่ะเป็นคนคุณก็รู้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ทำอาชีพอะไร
ครับผม
สอนทำอาหาร
เรื่องอาหารนี่แหม
ค่ะ
ชีวิตอาจารย์ก็แน่นอนที่สุดตื่นมาก็ต้องเรื่องกินเรื่องใหญ่
ครับผม
ครับ
เรื่องตายเรื่องเล็ก เสร็จ
อืม
เรื่องแต่เรื่องเล็ก
แล้วเวลารับประทานอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็จะเป็นคนที่ enjoy life มากกับการรับประทาน
อืม ครับ
เหมือนอย่างธัญญาก็ต้องชอบไปทานร้านโน้นร้านนี้
ค่ะ
ครับ
แต่ธัญญายังดูแลตัวเอง อาจารย์ยิ่งศักดิ์เป็นคนรับประทานตลอดทั้งวันแล้วก็ลืมการดูแลตัวเอง
วิธีการกินของอาจารย์ปกติเป็นยังไงฮะ
อ๋อ
รับประทานต้องมี carb ไม่
ไม่สนใจอ่ะ
carb ไม่สนเลย
ไม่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 ต้องมามามา appetizer มา main course มันฉันไม่สน เช้าข้าวมันไก่สายข้าวขาหมูตก
จริงดิ
โอ้โห
เย็นหมูสเต๊กพอตกกลางคืนพิซซ่าถาดใหญ่ จะนอนยังไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
คือชีวิตอาจารย์มีความสุขฉันก็ไม่เห็นฉันเป็นอะไรอ่ะ
ครับ
อาจารย์หนี
แต่
ครับ
คอเลสเตอรอลเลยไม่เยอะเหรอ
อาจารย์ไม่ตรวจ
ครับ
เข้าใจแล้ว
อาจารย์เลยไม่เป็นอะไรตอนนั้น
ทีนี้ ฟังนะคะเล่าให้ฟังตั้งใจฟังน้ำหนักอาจารย์ยิ่งศักดิ์ขึ้น ก็อยากให้คุณผู้ชมที่กำลังชมรายการของเราอยู่เนี่ย
ครับ
ดูด้วยว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์เป็นแบบนี้ คุณเป็นหรือเปล่า อันนี้มันเรื่องซีเรียส
ครับ
อืม
อยู่ๆอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็น้ำหนักขึ้น
ครับ
ค่ะ
อาการแรกที่ปรากฏก็คือทำไมฉันตื่นกลางดึกบ่อยจัง
อืม
แล้วเข้าห้องน้ำปัสสาวะ
อืม
ครับ
หนึ่งคืนบางคืนปัสสาวะถึงสามครั้ง ฉันก็บอกเอ๊ะฉันอาจจะ
อืม
drink มากไปไหมตอนเย็น
ครับ
หรือว่า enjoy ชีวิตมากไปดื่มน้ำก่อนนอนคิดไปเองแต่อาการต่อไปก็คือเนี่ยเนี่ยผิวหนังเนี่ยตรงนี้ชาขาชาบ้าง
ครับ อ๋อ
เป็นแผลบแผลบแผลบก็หายไปอาจารย์ยิ่งศักดิ์มีความรู้สึกอันนี้ตัวเองผิดปกติละ
อืม
ครับ
ค่ะ
พอตกบ่ายฉันก็เริ่มไม่มีแรง เอ๊ะเป็นอะไรพอบ่ายปุ๊บเพลียเหมือนจะหมดแรงเหมือนแบตไม่พออะไรอย่างเงี้ยนี่คือเป็นปัญหานอนไม่ค่อยจะหลับ
อืม
ไปหาหมอไหม
คือตอนแรกก็ไม่คิดอะไรมาก
เพราะมันอาจจะไม่ได้หนักมาก
ไม่ได้มากก็คิดว่านอนหลับพักผ่อนดีกว่านะ
ค่ะ
ครับ
ไปซื้ออยู่ซื้อยามากินบ้างอะไรเงี้ยตามอารมณ์ตัวเองแต่ในที่สุดอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็ตัดสินใจไปหาหมอดีกว่า
ครับ
ฉันว่าฉันผิดปกติละ
ครับ
อืม
หมอก็วัดความดันตรวจปัสสาวะแล้วก็เจาะเลือดคำแรกที่หมอบอกก็คือน้ำตาลสะสม
อืม
อืม
น้ำตาลสะสมนะไม่
ยังไม่เบาหวาน
น้ำตาลสะสมน้ำตาลสะสมถึงขั้นที่เรียกว่าเป็นเบาหวาน
ยังไม่ใช่ใช่ไหมคะ
อ่
ได้แล้ว
อ๋อครับ
ากำลังจะเป็น
แล้วแล้วแขนเนี่ยนะข้างนี้ยกไม่ได้
ผมเออ
ค่ะ
ชาเลยเหรอฮะ
เอ๊ะทำไมชาไปหมดเจ็บหมดเลยอาบน้ำฟอกสบู่ไปได้แค่เนี้ย
ครับ
ขอโทษนะคะมือฉันที่สักเกาหลังไม่ได้แล้วก็เริ่มหมดทั้งซีกเลยนะหมอบอกว่าอนาคตก็คือกำลังจะเป็นอัมพาต
ว้าย
เห็นไหม
หมอถามว่าเริ่มยังอะ
เออ
ครับ
เริ่มอะไรคะคุณหมอเริ่มอะไรคะเริ่มรับประทานยา
เริ่มอะไรครับ
อ๋อ
คุณหมอยาอะไรยาประจำสำหรับผู้ที่เป็นโรคเบาหวานนะคุณผู้ชม
อืม
ครับ
อืม
ถ้าได้เริ่มรับประทานอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็ต้องรับประทานตลอดชีวิตพอทันทีที่คุณหมอบอกว่าต้องทานยาแล้วยิ่งศักดิ์มีโอกาสเป็นเบาหวานแน่นอน
ครับ
ครับ
ภาพคุณแม่มารอเลย
ครับ
เพราะคุณแม่อาจารย์ยิ่งศักดิ์เป็นเบาหวานรับประทานยามาสี่สิบปี
อ๋อ ครับ
ยิ่งศักดิ์ไม่ต้องเล่านะแล้วทุกคนก็คง
อาจารย์ไม่อยากเป็นอย่างนั้น
ทุกคนต้องทราบดีนะครับว่าเบาหวานเป็นโรคที่รักษาไม่หายไม่มียารักษาแต่มันอาจจะดูดีขึ้นได้ด้วยการดูแลรักษาสุขภาพและพฤติกรรมการกินและการเป็นอยู่คุณแม่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ณปัจจุบันอันนี้พูดนะครับไม่ได้มาแบบให้เธอแบบสงสารหรืออะไรคุณแม่อาจารย์ยิ่งศักดิ์
ครับ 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 อืม ครับ
ไตพังหมดแล้วต้องเจาะฟอกไต
ครับ
แล้วตอนนี้อาการสุดท้ายที่นั่งอยู่เราต้องป้อนข้าวคุณแม่
ครับ
อืม
ค่ะ
เพราะคุณแม่เป็นอัมพาตไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
นี่คือนี่คือผลนี่คือผลนะครับจากโรคเบาหวานที่เราเป็น
แต่อาอาจารย์ไม่เริ่มยา ครับ
ซึ่งอาจารย์เกือบจะเป็น
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมระวังนะ อย่าให้ตัวเองมีโอกาสเป็นโรคเบาหวานเป็นนะครับต่อสู้ดูแลรักษาสุขภาพ
ครับ
สิ่งบนโต๊ะของเรานี่คืออะไรครับอาจารย์
ค่ะเดี๋ยวอาจารย์ยิ่งศักดิ์จะเล่าให้ฟังแต่ก่อนอื่นที่จะบอกว่านี่คืออะไรคือสิ่งที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ค้นพบคุณผู้ชมครับหมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ กับหมายเลข ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด หก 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 คุณผู้ชมจดไว้ก่อน ทันทีที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ถามหมอ หมอถามอาจารย์ยิ่งศักดิ์ว่าต้องทานยาไหมยิ่งศักดิ์บอกถ้าไม่ทานยาเพราะไม่อยากจะเป็นอย่างคุณแม่มีทางอื่นไหมดูแลรักษาสุขภาพออกกำลังกายควบคุมอาหาร และสิ่งที่สำคัญลองมองหาสมุนไพรดู
ครับ
อืม
นี่เลย
ทันทีที่สมุนไพรคุณผู้ชมครับเดี๋ยวนี้ความรู้มีมากมายคุณผู้ชมได้
ครับ
search ดูลองไปหาดูสิครับว่าสมุนไพรอะไรบ้างที่มีผลเกี่ยวกับการระงับการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดเราจะเจอทันทีเจียวคู่หลาน
ครับ
ถ้าหากมาพูดว่าสรรพคุณอย่างนั้นสรรพคุณอย่างนี้มันคือการโฆษณา
ครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมไปศึกษาดูคุณผู้ชมจะค้นพบว่ามันช่วยลดน้ำตาลในกระแสเลือดได้เพราะฉะนั้นอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็โอ้อันนี้ใช่ละสมุนไพรสิ่งที่ฉันคิดว่าฉันควรลอง
ค่ะ
ครับ
ครับ
Green Nature และนอกเหนือกว่านั้นใน Green Nature ซองนี้ยังมีใบหม่อน ซึ่งช่วยลดคอเลสเตอรอล
ครับ
มีเห็ดหลินจือ ซึ่งช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน มีชะเอมจีน และมันเป็นสูตรเฉพาะของ Green Nature ซึ่งซองนี้แน่นอนที่สุดคุณดูบรรจุภัณฑ์เขาดี เพราะว่าสมุนไพรใครๆก็กลัวการขึ้นราจริงไหมครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้มี จี เอ็ม พี รับรองแล้วก็มี อย. ด้วยเรียบร้อย อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็หนึ่งซองใส่แบบนี้น้อง พีเค
อ่า ครับ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็เริ่มดื่ม อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสลองดื่ม
นี่อาจารย์ดื่มดื่ม
อาจารย์ดื่มเยอะไหมฮะวันหนึ่ง
อ๋ออาจารย์ยิ่งศักดิ์หนึ่งซองนี่ดื่มทั้งวันหมดแล้วก็
ครับ
อ๋อ
เติมน้ำเติมน้
หมายหมายถึงว่าใส่น้ำ
อ๋อ
ำใส่น้ำไว้อย่างนี้
ไว้อย่างนี้แล้วก็ทิ้งไว้เหรอ
ก็ไม่ดื่มน้ำเปล่าเลยก็ดื่มอันนี้เป็นประจำทุกวันถูกไหมครับ
แทนไปเลย ครับ ครับ
อืม
คุณผู้ชมครับเสร็จแล้วก็ควบคู่กับการออกกำลังกายของตัวเอง
อืม
ควบคุมอาหารพักผ่อนให้เพียงพออาจารย์ยิ่งศักดิ์มั่นใจว่าสุขภาพของคุณน่าจะดีขึ้น
อาจารย์ได้กลับไปตรวจไหมฮะว่าระดับน้ำตาลเป็นยังไงบ้างเปลี่ยนไหมฮะ
ตรวจสิอาจารย์ไปตรวจ ไม่ขึ้นและอาจารย์ก็ไม่ต้องรับประทานยาด้วย นี่คือสิ่ง
อืม
ค่ะ
ที่สำคัญที่สุด อาจารย์ยิ่งศักดิ์อยากจะบอกกับทุกๆท่านนะครับว่าจริงๆแล้วคำว่าสมุนไพรเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ไกลตัวเองเลย ถ้าคุณรู้จักที่จะศึกษาหาความรู้เข้าไปใน Google เข้าไปในอะไร
ครับ
มันก็จะมีบอกหมด อาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่ต้องมานั่งบอกสรรพคุณเพราะการบอกสรรพคุณก็จะถือว่าเป็นการโฆษณาเปล่าๆอาจารย์ยิ่งศักดิ์ว่ามันดูอาจจะไม่ถูกต้อง
ครับ อืม อาจารย์สิ่งที่ต้องระวังของคนที่เป็นเบาหวานเนี่ย
ค่ะ
ควรระวังอะไรบ้างครับ
แน่นอนที่สุดคือเรื่องการรับประทาน
ครับ
หนึ่ง
หนึ่งเลยอย่าทานแป้งมากอย่าหวานจัดอย่ามันจัดอย่าเค็มจัด
ครับ
อืม
เพราะทั้งหมดมันเป็นต้นเหตุของความดันโลหิตสูงพอความดันโลหิตสูงตับไตหัวใจต้องทำงานมากขึ้นเสร็จแล้วเอาละเดี๋ยวเราก็จะป่วยไปเลยทันที
อืม ครับ
อาจารย์ครับของดีๆ
นะครับ
อ๋อ
แบบนี้มาที่คุยเช้าโชว์ผมขอผมขอสิ่งที่พิเศษที่สุดให้กับคนดูรายการของเราทุกเช้า
โปรโมชั่น
เอาอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับท่านที่มีอาการเหมือนอย่างที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์เล่ามาหรือค้นพบว่าตัวเองมีภาวะน้ำตาลสูงจากการยืนยันจากแพทย์ที่คุณไปพบนะครับคุณจะได้รับส่วนลดทันทีถึง
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีของมอบให้อีกแต่ให้เฉพาะ ยี่สิบ สายเท่านั้นอยากให้ได้กันทุกคนนะครับแต่เราจำกัดแค่ที่ ยี่สิบ สายหลังจาก ยี่สิบ สายไปแล้วเราขอลดเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ยกโทรศัพท์ไปได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ และหมายเลข ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด หก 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 นะครับ อย่าให้พวกเราเป็นเบาหวานเป็นอันขาดนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพครับ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
เลยนะครับ
ครับผมขอบคุณ
คะขอบคุณ
มีแต่เรื่องดีๆนำ
ค่ะ
ค่ะ
มาฝากนะฮะ
เหมือนเหมือนกินชาปกติเลย
ค่ะ
เนอะดีรสชาติ
อร่อยนะ
ใช่
เหมือนกิน
ดีมากอ่ะ
ไหม
ชาปกติเลยฮะ
อร่อย
ค่ะ